มาฮอดก็ผสมปูนเลยเนาะ ปูนกระสอบหนึ่งใส่ทรายจักคุ หึ หกคุ อ๋อ ติดบัวนี่นะ สูตรเข้มเลยบ่นี่ อ๋อ ตอนนี้ทีมช่างมาติดบัวนะครับ บัวหน้าขนาดไหนนี่
หน้า 8 ครับ
หน้า 8
เหลี่ยม บัวเหลี่ยมหน้า 8
บัวเหลี่ยมหน้า 8 นะครับนี่ นึกว่าแม่นไผครับ เอ้า นี่ช่างนี่ ช่างนี่เคยถ่ายอยู่บ้านน้องหนูนานะครับนี่ ช่างโลด ช่างโดด
ครับ
กระโดดไปกระโดดมา เส้นจักบาทนี่
อันนี้เส้นละ 50 บาท
เส้นละ 50 บาท
ต่อเมตร ถ้าเป็นเส้นก็เส้นละ 100
เส้นละ 100 เนาะ
ครับ
ทั้งของทั้งแรงบ่
ถ้าของทั้งแรงก็ตกเส้นละ 200 บาท
อ๋อ แต่นี่คิดเป็นเม็ดแม่นบ่
ครับ คิดเป็นเม็ด
ตีเป็นค่าแรงค่าของเม็ดละ
ครับ
เอ้ย เม็ดละ 100
ครับ
โอ้ ราคากันเองนะครับ ช่างโดดนะครับ มาจากบริษัทอภิญญาบ่ได้นี่ครับเนี่ย ช่างประจำเพิ่น ดึงเพิ่นมาซอยงานนะครับ
ครับ
ตอนนี้ช่างอีกชุดกับอีกคนนึงก็ผสมปูน อีกคนนึงก็ไปวัดเซ็นเตอร์นะครับ แกว่งเข้าไปบ่องกองดินเด้อนะครับเด้อ ตัวมันเศษเด้อ
กองดินมันบ่
เออ แกว่งเข้าไปเลย เขาสิถมอยู่ เบิดแปะ 100 รถแล้วล่ะดินเนี่ยนี่ นี่มาเบิ่งวิธีการตัดของเพิ่นนะครับ ไผเบิ่งก็มีความรู้เนาะ แต่อย่าลอกเลียนแบบ ความรู้ส่วนบุคคล สงวนลิขสิทธิ์อยู่บ่นี่
บ่สงวน บ่สงวนครับ
บ่สงวนแม่นบ่
ครับ
นี่นะครับ วัดเซ็นเตอร์ได้แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็ทำการตัด โอ้ ง่ายดีแล้วครับตัวนี้ แล้วล่ะครับ โอ้ สุดยอด นี่แหละครับ ชำนาญคนละอย่างคนเฮานะ ช่างแต่ละช่าง บ่มีฮูก็เจาะฮูเนาะ
ครับ
เจาะสว่านนี่ก็ต้องมีเทคนิคนะครับนะ สว่านกระแทก แต่ว่าต้องกดกระแทก นี่มาเบิ่งการตัดบัวของเพิ่นนะครับ น่ะ วัดมาตามที่ช่างไปวัดมาเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ครับ วัดเรียบร้อยแล้วครับ
นี่
นายเอส ลุงพลนะบอกว่า บ้านหวดพู้นแหล้วเนาะ เราอยู่
นะ แล้วก็ตัดครับ นี่ ง่ายๆ ช่างโดดเฮ็ด เนี่ย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดของเพิ่น เก่าบ่เก่าก็เบิ่งเอานั่นแหละครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตากันเอานะครับ นี่ จุดแล้ว โอ้ ดินสอก็ชนิดพิเศษเลยบ่ เฮ็ดเอาบ่หรือแนวใดดินสอน่ะ ฮะ
ดัดแปลง
ดัดแปลง ลักดินสอลูกมาบ่ โอ้ น่า โอ้ ครับ เจาะครับ
มันเป็นเหลี่ยมนี่ครับ
ช่างโลดก็ใส่ปูนในบัว ร่องบัวแล้วบัดนี้ โอ้ ต้องใส่ให้เต็มบ่
ใส่ให้เต็มครับ
โอ้ นี่ครับ นี่คือขั้นตอนการติดบัวนะครับ ช่างที่ชำนาญแล้วนะ
ช่างต้นไปเฮ็ดได้วัดบุญ กด โอ้ย ใส่นี่ นี่ ชาวบ้านเลย
ตอนนี้ลำเลียงมาแล้วนะ ฟุกเบอร์ใดนี่ ฟุกนี่ ฟุกเบอร์ 6 เนาะ แล้วแต่ดอกสวาทแม่นบ่ ส่วนมากอะเพิ่นสิใช้เบอร์ 6 นะครับ เพิ่นถนัด แต่ช่างไฟนี่ส่วนมากสิ 6.5 เบอร์ 7 นี่แหละ เกลียวปล่อยจักนิ้วอ้าย
เกลียวปล่อย 3 ครับ
3 นิ้วเนาะ
อันนี้
โอ้ ขอบคุณครับ คนทำงานต้องดื่ม
นอนนะ ตาย
เพิ่นเมาดุๆ นะ ไปใส่เพิ่นเมาดุๆ นะๆ
เพิ่นเมาดุ
อีกคนนึงอะนะ อันนั้นบ่ โอ้ ลงเดียวเนาะ เอ้ย มีแต่สายเดียวกันตัวนี้ เนี่ยครับ เริ่มหาร่องนะครับ นี่ ใส่เกลียวปล่อยเข้าไปแล้วนะครับ ยิงเกลียวปล่อยเข้าไป จืด นี่นะครับ ปึ๊บ เข้าไปนิดนึงนะครับ เนี่ย มือหมุนเอานิดนึงนะ แล้วก็โป้ปูนเนาะพี่เนาะ ได้การครับ นี่วิธีการทำนะครับ ทุกขั้นตอนเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ วิธีติดบัวนี่คือ ติดขอบบนซะก่อนนะครับนะ ใส่ปูนใส่หยัง จับยึดให้แน่น แล้วก็ต้องด้านข้างซ้ายขวา บนล่างซ้ายขวา แล้วก็นี่ครับ กระโปงปูนหัวน็อต พอปูนอยู่ตัวก็ ผ้าชุบน้ำหรือ ฟองน้ำชุบ น้ำเช็ดออกถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อย นะครับ ของขั้นตอนการติดบัวนะครับ ตอนนี้ทางช่างกำลังติด บาน ประตูนะครับ ขอบบานประตู ส่วนหน้าต่างนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสุดยอดทีมช่างเลยนะครับ งานบัวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามนะครับ
ปูนให้นะ ตัวปูนให้นะ
โอ้ตัวที่เป็น ห้อยตัดนี่ โป้ปูนยังบ่พอต้อง เอาปูนหยังอันนี้นะ
ปูนเข้มมั้ง
ปูนเข้มเลยบ่บ่แม่นปูนกาวเนาะปูนเข้มธรรมดาเนาะ รอยนี่ครับ รอยต่อนี่ครับนี่เป็น พวกนี้นะครับ รอยต่อพวกนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ